สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่กับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้ก็สิขึ้นเขาเข้าป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้ว มื้อนี้เฮาสิไปลุ้นหาเห็ดปวกกัน ว่าสิเป็นตาคือหรือบ่คือพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน มื้อนี้ได้ ว่าหลังจากสองมื้อก่อนนะ เฮาได้ไปกับมื้อวานนี้ เฮาได้ไปสองหมู่ มื้อนี้เฮาสิมาลุ้นมาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าเป็นตาคืออยู่บ่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เห็นเห็ดหยังก็เอาคือเก่าแหละพี่น้อง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าเป็นตาคืออยู่บ่ครับ อันนี้ผมก็ขึ้นมาฮอดจุดหมายที่เฮาสิไปหาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศพื้นที่ที่เฮาสิไปหามื้อนี้ครับ มีแต่โขดหินทั้งหลายครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง เห็ดปวกใหญ่ เบิ่งดูพี่น้อง เออ สุผู้สุคนได้เบิ่ง เบิ่งนำกันนี่ โอ้ย เบิ่งดู โห นี่ครับ โท้ หมู่นี่ คือพิลึกพิลั่นแท้บาดนี่ พี่น้องนี่ เบิ่งดูนี่ โอ้ย มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮาโชคหมาน โท้ พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็นอีกแล้ว นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดไข่นำกัน เอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกนำกัน โอ้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย โพดแล้วมื้อนี้ มีแต่ดอกบานมื้อนี้ มีแต่ดอกบานใหญ่ซ้ำ โอ้ย โท้ นี่ครับ โอ้ย บ่คิดบ่ฝัน พี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ สุผู้สุคนเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อหมานอีกมื้อหนึ่งของบ่าวซิดได้มาหาเห็ด ขึ้นมาแล้วมาเห็น โอ้ย เป็นจังบุญครับ ไม้ใหม่ บ่แม่นไม้เก่าเมื่อวาน โอ้ย โพดโพด เป็นบานเฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เห็ดปวกใหญ่ อุ้ย ข้างหลังนี่ก็แม่นครับ นี่ครับ โอ้ย ลงมือเก็บบาด โอ้ย เป็นจั่งบุญของบ่าวสิทธิ์มื้อนี้ สุผู้สุคนเอ้ย เป็นมื้อที่สามที่บ่าวสิทธิ์โชคหมานกับเห็ดปวกใหญ่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันครับ บ่ฝันว่าสิเห็นครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ก็สิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคักๆ โอ้ย นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกใหญ่ ในรอบปีที่ได้เก็บ นี่ครับ โอ้ย โอ้โห นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ปาดโธ่ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นอีกมื้อนี้ก็ได้ พี่น้อง นี่เด้อ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ <laughs> โอ้ บ่คิดบ่ฝันอีหลีมื้อนี้ ว่าสิได้เจอขนาดนี้ มื้อที่สามครับ ที่บ่าวสิทธิ์มาหามื้อนี้ครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เจอ โถ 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 พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย พริกนี่ ป๊าดโถ พี่น้อง หมดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปหาไม้ใหม่บาดนี้ นี่ครับพี่น้อง หมู่เดียวที่เฮาเก็บครับ เกือบเต็มกระยังครับพี่น้อง หมู่เดียว เห็ดปวกใหญ่ โอ้ย เป็นจั่งบุญบ่าวสิทธิ์ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บ พี่น้อง มาเบิ่งดู ป๊าด พี่น้อง มาเจออีกหมายหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย นี่อีกหมายหนึ่งครับ ดูพี่น้อง เบิ่งดู นี่ครับ อุ้ย บ่าวสิทธิ์บ่คิดบ่ฝันแล้ว มื้อนี้ได้เจอสองหมู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย โพดโพดอีหลีอหลอนี่พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นเห็ดปวกใหญ่อีก โอ้ย โถ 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 บาดนี้เฮาก็สิลงมือเก็บได้ พี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คนในบาดนี้ บ่าวสิทธิ์บ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็นอีก นี่อีกเป็นหมู่ที่สองครับ นี่ครับ หมู่ที่สองที่บ่าวสิทธิ์เห็นครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวสิทธิ์บ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็น โอ้ย โพดแล้ว โพดแล้ว สู่ผู้สู่คนเลย มื้อนี้บ่าวสิทธิ์เป็นหมานอีกมื้อหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ย โถ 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 นี่ครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยมื้อนี้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เจอแบบนี้ โอ้ย มาเด้อพี่น้องทุกคนเลย มาเก็บเห็ดปวกใหญ่นำกัน นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย แต่ละดอก โอ้ย โถ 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 โอ้ย ยุงก็หลาย เห็ดก็ออก ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ย เป็นจังบุญ ครับ เก็บต่อ โอ้ย เก็บต่อ เก็บต่อพี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิได้เจอ สามมื้อติดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ นะ เก็บสามดอกพุ้นต่อ นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห แตกเฮาจาน เฮาจานเด้อ สู่ผู้สู่คนเลย นี่เป็นจังบุญมื้อนี้ โอ้ย สู่คนเลย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บอีก แถมแต่ละดอกนี่หั่น เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู แต่ละดอกมื้อนี้ โอ้ย เหลือล้นอ้น นี่ครับ แต่ละดอกของมื้อนี้ โอ้ย โปดโปดเฮ้ย นี่ครับ อื้อหือ ยังบ่เบิดเด้อครับพี่น้อง นี่ นี่อีกสองดอกครับ นี่ครับ สามดอก เบิ่งคือยังออกอยู่นะ นี่ นี่ครับ นี่ครับ สู่ผู้สู่คนครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ ผลงานเฮาของมื้อนี้ครับ เห็ดปวกสองหมู่ <laughs> บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้หลายปานนี้ โอ้ย บัดนี้เฮาก็สิเดินทางไปหาต่อพี่น้อง เพราะว่า มาแล้วก็ต้องขึ้นไปอีกจักหน่อย แล้วสั่งลงเมือ ไปพี่น้อง
หลังจากเฮาเก็บ
หมู่นั่นมาแล้ว มาบัดนี้เห็นอีกสองดอก สามดอกครับพี่น้อง สามดอกครับ เห็ดหมู่นี่ก่อนมา จะหาสิออกนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่นี่กำลังออก เห็ดก็ได้ นี่ครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ เห็นสามดอกอยู่นี่ ยังออกบ่หลาย นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ฮะอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับ อ๋อ บัดนี้หาต่อครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาเก็บเห็ดปวกอยู่ดีๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ มาผัดเห็นเห็ดละโงกออกครับ นี่สองดอกครับ แล้วก็นี่อีกสองดอก อ้าว เป็นตาคือแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก เก็บเห็ดปวกอยู่ดีๆ เห็นเห็ดละโงกครับ นี่ครับ <laughs> พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เห็ดละโงก โอ้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นเห็ดละโงกอีกบาดนี้ นี่ครับ โอ้ เฮาก็หักตีนมันออก เพราะว่าเห็ดเฮาเต็มกระยังแล้ว นี่อีกสองดอก นี่ครับ นี่ครับ โอ้ แล้วกันมื้อนี้ นี่ครับผลงานของเฮามื้อนี้ครับ ไอ้บัดนี้เดินทางต่อ พี่น้อง หลังจากเฮาเก็บเห็ดละโงกมาแล้วครับพี่น้อง สุผู้สุคน เบิ่งครับนี่ ใบตองมันเงื้องขึ้นแบบนี้ครับ พี่น้องทายเบิ่งดูว่ามันเห็ดอีหยังอันนี้ ผมย่างผ่านไปแล้ว บ่คิดบ่ฝันว่าสิเจออีกพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ๋อ เห็ดปวก อ้าว อ้าว นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็น <laughs> โอ้ อยู่ในใบตองปิดไว้ปกไว้ โอ้ย นี่ครับ บ่สังเกตก็บ่เห็นหมู่นี่ ทุกคน เหลือใจหลายเห็ดปวกหมู่นี่ นี่ครับ พอดีงามๆ เลย หลังจากเฮาเก็บเห็ดละโงก เฮาได้เดินมา เฮาบ่คิดว่ามันสิมี ตอนแรกผมก็เดินผ่านไปแล้ว กลับคืนมาเบิ่งว่าแม่นหยัง ที่แท้เป็นเห็ดอันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ออกบ่หลาย นี่ส่ำนี้เลยครับ โอ้ย ไปบัดนี้ไปหาต่ออีกบัดนี้ หลังจากเฮาเก็บเห็ดปวกเมื่อกี้แล้ว เฮาก็มาเห็นเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ นี่ครับ เห็ดไข่เด้อพี่น้อง อันนี้ โอ้ ไปบัดนี้หาต่อ คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ ณ ตอนนี้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาก็ได้เห็ดพอสมควรพอประมาณแล้วพี่น้อง ก็เต็มกระยังแล้วล่ะวะ หมานอยู่มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง มักก็กดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่องอีสานบ้านกุดบากครับ นี่ผมกับบ่าวซิด สิขอลาพี่ลาน้อง ณ ตอนนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับบรรยากาศตอนสาย 8 โมง 9 โมงนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ